ถึงมันจะเป็นบ้านมือสองอะแต่ว่าเราก็สามารถทำให้มันน่าอยู่ได้นะตัวเอง
ใช่ครับ
โอ้ย โอ้ย อืมทำอะไร
โอ้ย
ยังจัดของไม่เสร็จเลย
ก็ถ้าให้บอสจัดแป๊บเดียวมันก็เสร็จนะ
จัดอะไร โอ๊ยบอสทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เย้
โห อะไรอะบอส นี่ตั้งแต่เรามายังไม่ได้ขัดห้องน้ำก็เลยเหรอ
ยังเลยอ่ะ
อี อย่างกับหนังสยองขวัญนะเห็นแล้วขนลุก
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว บอสทำเอง
งั้นแอร์ฝากบอสจัดการด้วยนะเดี๋ยวแอร์ไปขนของที่ห้องนั่งเล่นก่อน
ไป
โหแป้ง
อ๋อ
ไหวไหมเนี่ย
ไปจ้ะ
เดี๋ยวเขาไปเอาน้ำมาให้กินดีกว่ารอแป๊บนึงนะ
ค่ะ โอ้ย โอ้ย
ลองใช้วิกซอสะอาดไว
ลองใช้วิกซอสะอาดไว
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไวเวอร์
เสร็จสิบห้าวิสบายแรง
บ้านบอกพ่อบ้านอยากให้พื้นห้องน้ำวิ่งสวยวิกซออาจช่วยผมด้วยเสกพื้นวิ่งสวยให้ผมได้ไหมล้างไปสิบห้าวิพื้นวิ่งอย่างไวอ้อมแฟนต่อได้
ให้มา
มุ้ยถูกใจเสร็จเร็ววิ่งไวห้องน้ำวิ่งสวย
อุ้ย สวัสดีฮะ ผมซอสนะฮะเป็นเพื่อนบ้านกำแพงติดกันหลังข้างเนี่ยฮะพอดีเห็นว่ามีคนย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ก็เลยมาแนะนำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีฮะ
ค่ะ ฉันชื่อแอนนะคะอันนี้สามีฉันค่ะชื่อบอส
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
อ่ะ ครับผม อ่าว่าแต่ มีอะไรให้ซอสช่วยไหมฮะ
เอ่อ จริงๆมันก็มีอยู่นิดนึงอะครับพอจะมีเวลาว่างสักสองสามนาทีไหมล่ะครับ
อ่า
<laughs>
ปะโถเอ้ยก็นึกว่าเรื่องอะไร ผมเนี่ย มีสูตรน้ำยาขัดพื้นออร์แกนิก สไตล์โบราณสไตล์โบราณสไตล์โบราณ ขัดได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าคราบจะหนักแค่ไหนเนี่ย หลุดออกเกลี้ยง
จริงเหรอคะ งั้นรีบบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะจดเลยค่ะ
พร้อมจดนะฮะ
ค่ะ
น้ำส้มสายชู น้ำมะขามเปียก
ค่ะ
น้ำมะนาว
มีน้ำมะนาวด้วยเหรอคะ
สับปะรด แล้วก็หอมหัวใหญ่
เอ่อ ทำสลัดผลไม้กินหรือเปล่าครับ
คุณ
ทางนี้ค่ะ
คุณ อย่าได้ริอาจดูถูกสูตรของบรรพบุรุษผมนะฮะ คุณหญิงย่าของผม เคยผสมน้ำยาสูตรลับนี้ขึ้นมา สมัยที่ท่านล่องเรือไททานิก ท่านเผลอทำน้ำยานี้หกลงกลางลำเรือ ผลปรากฏว่า ว่า ว่า เรือหักสองท่อนเลยฮะ
เดี๋ยวนะคะเรือมันชนภูเขาน้ำแข็งไม่ใช่เหรอคะ
จะเอาไหมเนี่ยสูตรลับผม
เอาเอาเอาค่ะ
จดต่อ ใส่ผสมรวมกัน
มาแล้วค่ะ อ่ะเตง จัดการนะ <laughs> เออเตงงั้นแหละ
อีกแล้ว
เตงเป็นไงบ้างอะเรียบร้อยปะ
เป็นไงฮะสูตรของบรรพบุรุษผมสุดยอดไปเลยช้า
หนักกว่าเดิมอีกครับนอกจากคราบยังไม่ออกเนี่ยยังเพิ่มเติมเหม็นเปรี้ยวทั้งห้องน้ำเลย
พูดอย่างนี้ผมยืนขึ้นเลย นี่ผมจัดการเอง เอามานี่ เฮ้ยแค่นี้ก็ทำได้กระจอก
โอ้ยที่รักที่รัก
ข่าวแค่นี้มันจะเท่าไหร่กันเชียววะเฮ้ย
ตรงนี้แขนแขนแขนด้วยแขน
นี่เหรอ
โอ้โห
เตง
อุ้ย อะไรวะน่ะ
พี่คะ โอเคไหมคะ
เดี๋ยวผมมา
เออพี่จอยครับไปไหนครับพี่
ไปเอาค้อนทุบกระเบื้องออกแล้วปูใหม่
ก็พี่ไม่ได้บ้านผมเพิ่งย้ายมาพี่
ค้อนจะไม่เอา ค้อน ทุบเลย
ฮัลโหลค่ะแม่อะไรนะคะ แม่จะมาบ้านพรุ่งนี้เหรอ
ฮะ ไม่ยายมา งานนี้เหนื่อยจริงขอตัวกลับบ้านจอด
จอด จะ ทำไงดีอ่ะ ของอะไรก็เก็บยังไม่เสร็จทักอย่างเลยอ่ะถ้าแม่แอมมาโดนบ่นหูชาแน่เลย
เอางี้ เดี๋ยวไอ้เป็นคนเก็บของทั้งหมดเองส่วนบอสเนี่ยไปทำยังไงก็ได้นะให้ห้องน้ำสะอาดที่สุดโอเคไหม
ห้องน้ำเหรอ
ไอ้ไปเก็บของก่อนเร็วนะ เต็ง เต็ง
โอ้ย
มาดูแล้ว
อ๋อ
เขาเจอของดีแล้ว
มีอะไรครับที่รัก
นี่ไง ที่พ่อตัวเองให้มาตอนมันขึ้นปีใหม่ครั้งที่แล้วอะ
นี่มันวิกซอสะอาดไวในสิบห้าวินี่เฮ้ยมันจะทำได้จริงเหรอนี่ขัดมาครึ่งวันยังไม่ค่อยจะออกเลยนะแถมยังเหม็นเปรี้ยวไอ้สูตรของพี่จอร์จบ้าบออะไรนั่นด้วยเนี่ย
เอานะ อย่างน้อยเราก็มีตัวช่วยดีแบบนี้ติดบ้านอยู่ปะเพราะแถวบ้านเรามันไม่มีร้านค้าอยู่ใกล้ๆเลย เอาเลยไหมเริ่มเลย
ก็ได้ครับ ก่อนออกไปขอกินข้าวกันได้ไหมหิวแล้วอ่ะ
ได้เขาสั่งข้าวแล้วแหละ อ่ะ ข้าวมาพอดีเลยเดี๋ยวไอไปเอาอ่ะ
อื
เฮ้ยอิ่ม
ม โอเคพร้อมละ ที่รัก เอาไปสอนให้เขาหน่อยสิเขาอยากลองดูว่ามันจะสะอาดไวแค่ไหนกันเชียว
อ๋อ สงสัยเขาลืมไว้หน้าบ้านแหละเดี๋ยวเขาไปหยิบให้ อ้าว หายไปไหนแล้วอ่ะ จำได้ว่าวางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ลองใช้วิกซอสะอาดไว
ลองใช้วิกซอสะอาดไว
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไวเวอร์
เสร็จสิบห้าวิสบายแรง
แม่บ้านบอกพ่อบ้านอยากให้พื้นห้องน้ำวิ่งสวยวิกซออาจช่วยผมด้วยเสกพื้นวิ่งสวยให้ผมได้ไหมล้างไปสิบห้าวิพื้นวิ่งอย่างไวอ้อนแฟนต่อได้แฟนบอกงุ้ยถูกใจเสร็จเร็ววิ่งไวห้องน้ำวิ่งสวยลองใช้วิกซอสะอาดไว
โอ้ ย
ลองใช้วิกซอสะอาดไว
เออเว้ย
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไว
สะอาดไวจริง
เสร็จสิบห้าวิ
ดีกว่าสูตรเราตั้งเยอะเลยอะ ของดีๆแบบนี้ทิ้งทำไมก็ไม่รู้ <laughs> สงสัยจะเพี้ยนนะ